สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอเห็ดลวกน้ำจิ้มแซ่บๆนะผมทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วก็ได้นะครับผม นี้ใช้เห็ดนางฟ้านะผมได้รับมาสดๆเลยนะผม เราก็จะมาล้างทำความสะอาดแล้วเราก็จะ ตั้งน้ำนะครับผมใส่เกลือไปนิดหน่อยเกลือจะดับกลิ่นของเห็ดนะผมเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับผม เสร็จแล้วเราก็ให้มันลวกให้มันสุกพอเราสุกแล้วเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกัน นะครับผม เมนูนี้เป็นเมนูที่แซ่บมากเราสามารถทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะครับผมใช้พริกสดนะผมสูตรน้ำจิ้มพริก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ลงไว้ให้ในคลิปแล้วนะครับผมก็ลองไปดูหาดูนะครับผมในช่องทุกสิ่งหรือว่าในคลิปของท่านๆอื่นๆก็สามารถดูได้นะครับผมเป็นน้ำจิ้มที่ทำไม่ยากน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือน้ำจิ้มย่างเห็ดนั่นเองที่ว่าผมเคยลงไว้นะครับในน้ำจิ้มย่างเห็ดนะผมเสร็จแล้วเราลวกเสร็จแล้วเราก็จะมา ใส่ตะแกรงนะครับผมก็คือให้มันสะเด็ดน้ำนะผมให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ รอให้เย็นหรือว่าเราจะไปน็อกน้ำเย็นแต่ว่าจริงๆไม่ต้องน็อกน้ำเย็นก็ได้มันเสียรสชาตินะผมเพราะว่าเราทานเองนะผมไม่ได้ทำเป็นหมู่มากนะเนาะ เสร็จแล้วเราจะ ทำ น้ำจิ้มแจ่วหรือว่าน้ำจิ้ม ไม่แจ่วก็ได้แต่น้ำจิ้มแจ่วกับน้ำไม่แจ่วไม่แจ่วแตกต่างกันยังไงน้ำจิ้มแจ่วคือใส่ข้าวคั่ว นะผมถ้าเราจะใส่ข้าวคั่วลงไปเนี่ยเราก็จะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วเราก็จะใส่พริกป่นลงไปชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เรานี่เป็นพริกของผมที่ผมตำเองมันจะเผ็ดมากเสร็จแล้วจะใส่ซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวก็ได้แล้วแต่เราบีบมะนาวนะผมชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแล้วแต่เรานะผมมันจะตัดกันนะผมแล้วก็จะแซ่บๆมากเราก็จะหั่นผักชีฝรั่งนะผมหรือใบสะระแหน่ก็แล้วแต่เราลงไป นะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะทำการ หั่นใบผักชีฝรั่งลงไปนะครับผมให้มันหอมมีรสชาติที่อร่อยละมุนนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการก็เป็นการเสร็จแล้วแต่ถ้าเราจะใส่ข้าวคั่วเราก็ใส่ได้ข้าวคั่วนี่ผมตำเองนะผมจะมีความรสชาติที่หอมสูตรทำข้าวคั่วที่ให้หอมเก็บไว้ได้นานไม่เหม็นหืนนะผมเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นปีๆนะผมลงไว้ให้ในคลิปแล้วลองเข้าไปดูได้นะผม ข้าวคั่วนี้จะหอมมากนะผมหอมจริงๆลองเข้าไปดูนะผมเราจะใส่ไปนะครับผมมันก็จะมีรสชาติของกลิ่นข้าวคั่วด้วยแล้วก็จะรสชาติก็จะอร่อยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยลองไปทำทานดูนะผมในช่วงเทศกาลเจนะผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมตอนนี้กำลังจะมาไหม แค่เห็นก็น้ำลายย้อยแล้วนะครับผมก็ขอบพระคุณมากที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมาขอบพระคุณ